ซิมซิม มันเมียงมัน <laughs> ว่าแล้วตาตีบตาสวัสด <laughs> นะพี่น้องเก็บใบมะพริก ไปเอ็ดอ่อม เก็บผักในสวนนะบัดนี้ ผลผลิตของข้า <laughs> กำลังเป็นหมากพี่น้องกำลังเป็นดอก อืมมันมักหล่นนะ เฮาบ่ได้อันฉีดยาอหย่างเลยเนาะมันก็เลยหล่นนี่ ชิมดู โอ้ยบ่เผ็ด <laughs> กินบ่เผ็ดเล่นปานทั่ว เผ็ดอยู่เด้อ บ่เผ็ดนี่บ่แซ่บ หยาบ คิดว่าบ่เผ็ดเขือพี่น้องเอ้ย อันซื้อมาปลูกได้นี่ เป็นมะเขืออัน ยาวๆนี่แล้วก็เหนียวๆหยาบๆจากเปลือกเพิ่น ถ้ามะเขือเขือมะเขือกะเหรี่ยงนะมันจะแซ่บหอมนะมะเขืออันนั้น ปลามะเขือแซ่บ เดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นนะ เก็บต้นเดียวนะ เดี๋ยวเก็บอันนี้บัดนี้ ดอกผักหอมนี่ ดอกหอมบัว เห็นว่าดอกมัน มันจะหวานเนาะ เราจะใส่ผักหลายอย่างนะมันนี่ เห็ดออก อืมอันนี้คือดอก สวนน้อยเขาเนี่ย เก็บกินได้ปลอดภัยไร้สารพิษ พี่น้องให้เบิ่งผลผลิตเขาเนาะอันนี้มะเขือเขาก็จะตัวจะเพียวว่ามะเขือน้อยมะเขือน้อยๆนะมะเขือเปราะนะพี่น้องที่มะเขือยาวๆลูกน้อยๆนะ บ่แม่นบัดนี้ <laughs> มะเขือน้อยว่าซั่นบักใหญ่ๆอันนี้มะเขือยาวที่มันเป็นพันธุ์สีแร่ๆนะพี่น้องพี่บางพี่ก็มีอีกมังหนึ่งคุณก็มีอีกกำลังเป็นดอกกำลังเป็นหลาย ให้มันออกมากมาพูดแหละมะเขือเนี่ยแต่พี่จริงๆฮู้ว่ามะเขือหยังพอถามเขาเขาก็เจ้าก็ว่าไปทั่วทีป อันนะ อ้างผลผลิตอันนี้เป็นผักอันเคลที่จะเพียว่านี่ปลูกยามฮ้อนเนี่ยบ่ค่อยอยากขึ้นพี่น้องมันตายไปหลายต้นเลย ปลูกยามฮ้อนนี่มันบ่มักอากาศฮ้อนเนาะประเภทผักนี่มันเลยนานใหญ่เห็นบ่ ใหญ่ซ่าสาอันนี้เป็นราชินีผัก ราชินีผักเด้อพี่น้องจะมีประโยชน์หลายอย่าง นะพี่น้องอันนี้ก็ ต้นมะพริกเด้ออันนี้ก็ได้ อันนี้อ่ามะพริกเขือพี่น้องมันจะเบิ่งออกเลยว่ามะพริกเขือคือลักษณะแบบไหนเนาะมันจะใบใหญ่ๆแบบนี้แหละนี่ใบมันจะต่างจากอ่าถ้าพริกอัน อันนั้นที่จะเพียวเก็บก่อนหน้านั้นก็มันจะใบน้อยกว่านี้เนาะ แล้วก็พริกอัน ถ้าเป็นพริกจินดาแม่นบ่ อันนี้พริกจินดานี่ ใบเพิ่นจะสีต่างกัน นี่จะเขียวอ่อน นี่จะเขียวเข้ม อันนี้พริกจินดาแดงหรือว่าพริกอ่าสีฟ้านะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเอามารวมตัวกันนี่สะเพียวอันกินตำหุ่งเนี่ยสะเพียวหว่านไปมันละขึ้นสะเพียวแล้วลกลกลกทุกอย่างมา มาปลูก <laughs> นำกันมันเลยที่เป็นแบบนี้ ตอนมันยังน้อยก็คิดบ่คิดว่าสิที่เนาะบัดอันใหญ่มามันละที่นะ เด็ดใบมันออกเดี๋ยวมันก็ป่งมาใหม่เนาะ แรกๆสะเพียวว่าสิเด็ดยอดมันให้มันอันแตกกิ่งก้านสาขานะ แต่ว่าเสียดายก็เลยบ่เด็ด <laughs> มันงามอยู่เสียดายมัน ก็เลยบ่เด็ด ให้มันเป็นแน่ๆเดี๋ยวมันก็แตกเอาเองเนี่ยกำลังเป็นดอกละ อันนี้เป็นพริกจินดาพวกนี้นี่สีเข้มๆ อันนี้พริกกะเหรี่ยงเห็นบ่ มันจะต่างกัน พริกเขือนะ ถ้าว่าแถวบ้านเอิ้นก็เอิ้นพริกเขือ เอาพอละ หลายละ อ้อมหยังเก็บผักเอาแท้ว่า <laughs> อ่อมเนื้อแห้ง เนื้องัวแห้ง ที่เราแบบเหลือส่งให้ลูกค้าเราก็เอามาอ่อม นั่นแหละพี่น้อง ใครอยากซิมก็สั่งเด้อผู้ใดที่เข้ามาใหม่เนาะ สั่งทาง ไลน์ ทาง เฟซ เฟซก็เพียวๆคนติดครัว ไลน์ก็เดี๋ยวปัก ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปให้พี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาใหม่เพิ่นยัง บ่ทันได้ชิม ฝีมือของเรา สิเค็มหรือสินัวลองสั่งไปเบิ่งเด้อ <laughs> นั่นแหละก็มีหมูมีอันเนื้องัว แล้วก็มีปลาแห้งก็มีแจ่วน้ำพริกแมงดาปลาดุกย่าง นั่นแหละพี่น้องใครสนใจก็ ทักถามกันเข้ามาได้ แพ็คละร้อยเนื้องัวเนื้อหมู ปลา ถ้าว่าน้ำพริกก็ สามกระปุกร้อย เก็บปลายทาง แล้วก็ทางโอนสะดวกแบบใดเอาแบบนั้น มีทั้งโอนและเก็บปลายทางเนาะ อ่อมเนื้อแห้งไผเคยอ่อมแหน่พี่น้อง แซ่บไปแบบหนึ่งเด้อ ใส่มะเขือนำ มะเขือข้าวเบียร์ตำเนียก อันนี้แช่น้ำเกลือแช่น้ำเกีย มาตำเครื่องแกงมาเนี่ยเดี๋ยวทุบหัวสิงไค เสียงดัง อ้าว ลงไป มา ปรุง เอาใส่หอมแดงกับมะเขือ เราก็จะมาปรุง เอื้อย น้ำอร่อยนัวคือก็คือน้ำปลาแดก ผงอร่อยนัว <laughs> แล้วก็ ใส่รสบ่ฮ้างแหน่จักอันจักหนึ่ง <laughs> เอานะให้เพิ่นฟดก่อนเนาะแล้วก็ใส่ อันซี้น เอาอันนั้นใส่ พี่น้องใส่ซี้นแห้งลงไป แล้วก็ มะเขือพร้อมกันเลย เพราะมันเปื่อยยากมะเขือ โอ้ย น้ำ <laughs> น้ำไหลอยู่ น้ำแล้วเพื่อแห้ง ปิดฝาไว้บัดทีนี้ มาบัดนี้ เราจะใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง ถ้าว่า บ่ใส่ข้าวคั่วนะก็จะเอิ้นแกง <laughs> ถ้าใส่ข้าวคั่วเอิ้นอ๊อเด้สำหรับบ้านสาวเพียวเนาะ นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปถึงสิน้ำหลายก็เอิ้นอ๊อเพราะใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วห้ามเอิ้นแกง <laughs> ข้าวคั่วให้หอมเราก็จะใส่ผักเลยเด้อบัดนี้ ก็มีดอกผักหอมมีใบมะเขือ ก็มีอันผักนางเลิศ ลงไป มะยุมะยะ อ๊อเนาะมันต้องมีแบบผัก หลายอย่างแหน่จั่งแซ่บ นี่เห็นบ่ มันก็จะน่ากินแบบนี้แหละ เข้าใจไหมไอ้หนู จะแซ่บบ่พี่น้องกัดลูกโดดใส่น้ำ อ่อมเนื้อแห้ง ใส่มะเขือ ใส่ใบมะเขือ เว้ยเป็นตาแซ่บ ซิมซิม มัดเมียงมัน <laughs> ว่าละตาติดตาสวัสด <laughs> แล้วเหรอเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เมนูนี้มันมีเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะช่องเฮา เพราะว่าเฮาโอ้ยตกเลย แม่ค้าขายเนี่ย <laughs> ขายเนื้อแห้งเด้อพี่น้อง มาเด้อ อันนี้ เหลือส่งลูกค้าเฮาก็เอามาเฮ็ดกิน อืม หอม ถ้าเป็นเนื้อแห้งมันก็แบบ แซ่บไปคนละแบบกับเนื้อสด มันก็ บ่แม่นว่าเนื้อสดบ่แซ่บก็แซ่บไปแบบหนึ่งหั้นนะ แบบนี้ก็แซ่บไปแบบหนึ่ง มันไผเคยอ้อนะพี่น้อง มันไผสั่งไปก็เอาไปอ้อคือจะเพียวเฮ็ดได้เนาะ เพราะมันแค่ทอดแค่ปิ้งได้อย่างเดียว อ้อก็ได้ป่นก็ได้ที่จะเพียวเฮ็ดให้เบิ่งนะ ปิ้งแล้วก็ตำป่น ได้คือกัน เอ้า มาเลือกกินนำกันล่ะ ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี